นี่เนี่ยเราอยู่กับเจ้าบักเทาแล้วก็เจ้าบักเวฟเราจะมาทำคลิปชี้แจงเกี่ยวกับว่าช่องเนี่ยว่าเราโดนแฮ็กได้ไงนะครับผมโอเคเนาะแล้วเราจะเราจะมีวิธีการรับมือกับแฮกเกอร์ยังไงเวลาถูกแฮกช่องนะครับผมช่องเราก็เราก็รักแหละนะครับผมเข้าใจทุกคนนะครับผมคือผมก็สู้อ่ะก็คือพยายามคิดหาทาง
Okay.
เพื่อที่ว่าจะได้ช่องกลับคืนมาตอนนั้นก็คือแบบไม่ได้มีการบอกลาคนดูเนาะ โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันนะองศาหายกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้ององศาหายกันแล้วนะคุณดูก็วันนี้เนี่ยเราอยู่กับเจ้าบักเทาแล้วก็เจ้าบักเวีย เออนะครับผมแต่ทีนี้เราไม่ได้ทำเกี่ยวกับช่องรถหรอกนะครับแต่เราจะมาแถลงการเรื่องเกี่ยวกับว่าทำไมช่องผมถึงโดนแฮ็กได้นะครับผมก็คือแบบว่าผมเนี่ยโตฮอตอะครับผมก็เนาะ แบบทำไงได้อะก็คือแบบผมมันหล่อเท่ครับ What the fuck ครับผมก็คือแบบว่าผมเนี่ยโดนแฮ็กมาจากสหรัฐอเมริกา แต่ทีเนี้ยผมก็อยู่ในอเมริกาแหละอเมริกาคนเดินเซประมาณนั้นนะครับผมก็คือรถผมก็คือสุดเหมือนกันนะครับโอ้โห รถผมก็สุดเหมือนกันนะเนี่ยเขาเรื่องไงวะครับผมคือแบบเรากวนมาเยอะนะก็เราจะมาทำคลิปชี้แจงเกี่ยวกับว่าช่องเนี่ยว่าเราโดนแฮ็กได้ไงนะครับผมโอเคเนาะแล้วเราจะเราจะมีวิธีการที่ว่าเราจะรับมือกับแฮกเกอร์ยังไงเวลาถูกแฮกช่องนะครับผมก็โอเคก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไปที่หมดแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเฟซของผมด้วยนะครับช่องเฟซของผมก็ชื่อ Thanayu Hirunrat นะผมโอ้ยเหนื่อยวะนะก็โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะครับผม อืมดูรถดีครับก็คือแบบ หล่อเกินนะไปดีกว่าโอเคไป จังดุง โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงรายการที่สองช่องนอส องศษหงายเนาะก็โอเคเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมทำไมพี่ถึงโดนแฮ็กช่องได้นะครับผมก็ย้อนกลับไปในวันที่ประมาณวันที่สามที่สี่นะครับผมก็ประมาณวันนั้นเนาะก็คือหลังจากที่ผมไลฟ์สดเนี่ยแล้วก็ลงจากไลฟ์สดไปนะครับผมในใน
Okay.
YouTube เนาะเห็นมีน้องๆเนี่ยบอกขอว่าให้ผมเนี่ย stream เกม จี ที เอ ดูหน่อยแล้วทีนี้ผมเนี่ยก็โหลดโปรแกรม stream แล้วก็โปรแกรม donate มานะครับผมเป็นที่มาของการโดนแฮ็กนะครับผมเนาะ พอผมโหลดโปรแกรมสองโปรแกรมนี้มาเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันต้องยืนยันผ่าน Gmail ไว้คนดูพอยืนยัน Gmail ปุ๊บเนี่ยผมก็โดนแฮกเกอร์แฮกเลยแต่ตอนนั้นผมยังไม่รู้เนาะโดนแฮกเกอร์แฮกเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าโดนแฮกผมก็หลับไปก่อนหลับฝันดีเลยประมาณช่วงตีสองตีสองของวันที่สี่เนาะเข้าวันที่ห้าแหละเช้าวันที่ห้านะผมก็ตื่นขึ้นมาดูปรากฏว่าช่องเนี่ยโดนแฮกไปแล้วนะผมเนาะ
ช่องเนี่ยโดนแฮ็กไปแล้วนะครับผมเนาะ
เราจะดูยังไงนะครับผมว่าช่องเราโดนแฮ็กแล้วนะก็คือหนึ่งรหัสผ่านถูกเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็เบอร์โทรถูกเปลี่ยนเนาะถ้าเบอร์โทรถูกเปลี่ยนอะเรียบร้อยเลยนะครับผมถ้ารหัสผ่านถูกเปลี่ยนเนี่ยยังพอแก้ได้เนาะก็เป็นที่มาว่าทำไมผมถึงโดนแฮ็กนะผมว่าโดนแฮ็กได้เนาะก็คือโดนแฮกเกอร์เนี่ยแฝงตัวเข้ามาในโปรแกรม donate แล้วก็โปรแกรม stream ให้ยืนยันผ่าน Gmail ประมาณนี้นะครับในประเด็นที่หนึ่งเนาะ ก็มาประเด็นที่สองกันนะครับผมประเด็นที่สองในที่นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงว่าช่องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างตอนที่แฮกเกอร์แฮกช่องของพี่ไปเนาะก็คือตอนนั้นเนี่ยก็คือมีการเปลี่ยน password เปลี่ยนชื่อ user นะครับผมชื่อ user ช่องเนาะก็คือจากช่องนอส องศาหงายเนี่ยตอนแรกเปลี่ยนเป็นเอ่อไอไอลุกสกินสั้นนิวอะไรพวกนี้นะก็เกี่ยวกับข่าวพวกเหรียญบิตคอยเหรียญคริปโตเคอเรนซีอะไรพวกนี้นะผมเนาะก็มีการเปลี่ยนชื่อช่อง มีการเปลี่ยนรหัสผ่านเปลี่ยนเบอร์นะครับผมแล้วก็มีการลบอธิบายสังเขปด้านหลัง YouTube ไปนะครับผมเกี่ยวกับ YouTube เนาะซ่อนคลิปวิดีโอด้วยทุกอย่างผู้ติดตามในทุกอย่างเปลี่ยนหมดเป็นแฮกเกอร์
เกิดมาทำไม
เป็นชื่อแฮกเกอร์เนาะเปลี่ยนเป็นชื่อแฮกเกอร์หมดเลยนะผมชื่อนอส องศาหงายแต่ตอนนั้นก็คือไม่มีแล้วนะครับผมแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อ เอช อี เอ็กซ์ เนาะที่ไลฟ์สดไปนะครับผมเออมีการไลฟ์สดด้วยนะครับผมประมาณคืนวันที่ห้านะครับผมเนาะก็มีการเปลี่ยน สองรอบพอไลฟ์สดปุ๊บเนี่ยทาง YouTube เนี่ยตรวจจับเจอว่าช่องเนี่ยผิดกฎละเมิดชุมชนนะครับผมเพราะไลฟ์สดคลิปที่ขายเหรียญบิตคอยน์นะครับผมก็โดนปิดช่องไปนะครับผมก็ก็โดนปิดช่องไปก็ไม่รู้จะทำยังไงตอนนั้นก็คือเครียดอยู่เหมือนกันนะครับผมเนาะอืม ก็มาประเด็นที่สามนะครับผมก็คือประเด็นที่สามในที่นี้ก็คือความรู้สึกของพี่เวลาโดนที่แฮกเกอร์แฮกช่องของพี่เนาะความรู้สึกของพี่เป็นยังไงก็คือเครียดนะครับผมเครียดเหมือนช่องที่เขาโตๆแล้วเหมือนกันนะผมก็คือเราทำมาถึงขนาดนี้ก็คือแบบว่าเราเราเราเครียดอะนะครับผมก็คือแบบว่าตอนนั้นเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรนะก็คือแบบไม่มีกำลังใจทำอะไรเลย ก็คือหมดกำลังใจแล้วอะนะครับแต่ทีนี้เนี่ยคือผมก็สู้อะก็คือพยายามคิดหาทาง เพื่อที่ว่าจะได้ช่องกลับคืนมาตอนนั้นก็คือแบบไม่ได้มีการบอกลาคนดูเนาะ ก็ จะทำไงให้ได้ช่องกลับคืนมาก็คิดคิดอยู่ประมาณ สี่ห้า วันนะผมก็หาทางจนได้แล้วก็ได้ช่องกลับคืนมานะครับผม แต่ก็คือเครียดก็รวมๆก็เครียดเครียดเราก็เครียดมากนะครับผม นะครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะผมก็คือเครียดแหละ วิธีการแก้ไข ในส่วนของพี่นะว่าทำไมพี่ถึงได้ช่องกลับคืนมาแล้วมีวิธีการติดต่อกับทาง YouTube ยังไงนะผมก็อย่างแรกเลยนะครับผม ในการที่เราจะเอาช่องกลับคืนมาได้เนี่ยคือผมใช้โปรแกรมช่วยนะโปรแกรมช่วยในการที่เราจะได้ Gmail กลับคืนมาก่อนนะครับผมแต่โปรแกรมในที่นี้ก็คือเป็นโปรแกรมพวกเว็บไซต์ทั่วไปแหละเขียนโค้ดเว็บไซต์ทั่วไปแหละนะครับผมในการเข้าถึงข้อมูล Gmail นะครับผมเนาะก็เข้าไปเปลี่ยนรหัสผ่านของ Gmail เก่าก่อนก็คือเปลี่ยนเบอร์มือถือแล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับผมก็ทำไงก็ได้ให้เราเข้าถึง Gmail ตัวเก่าได้นะครับผมแล้วมาถึงเรื่องช่องเนี่ยนะครับผมตอนนั้นช่องมันปิดไปแล้วผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับผมทางเดียวเลยที่ผมจะทำได้ก็คือติดต่อกับทาง YouTube ทำยังไงก็ได้ให้ติดต่อกับทาง YouTube ให้ได้นะครับผมนะครับปกติแล้วเนี่ยการเข้าโปรแกรม partner เนี่ย นะครับของ YouTube เนี่ยจะมีประวัติการแชทกับอีเมลถูกไหมครับคนที่ยังไม่ได้เข้าโปรแกรม partner เนี่ยจะไม่สามารถแชทกับทาง YouTube โดยตรงได้นะครับผมก็คือตอนนั้นอ่ะผมแชทได้กับทางอีเมลอย่างเดียวก็ส่งอีเมลไปนะครับผมก็ชื่อ วาย ที เออสตูดิโออะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้แล้วกันนะครับผมในการที่ผมคุยกับทาง YouTube เนาะผ่านทางอีเมลเท่านั้นนะครับไม่มีเบอร์โทรนะครับผมไม่มีแต่จะเป็นการแชททางอีเมลเท่านั้นนะครับผมไม่มีการคุยผ่านเสียง
What the fuck?
คุยกับทาง YouTube ประมาณสามวันกับสี่วันเต็มๆเลยนะครับผมเนาะ พยายาม อย่าติดต่อกับทาง YouTube เข้าไปนะครับทีมงาน YouTube นะอย่าพยายามติดต่อกับทางทีมงาน YouTube เข้าไปประมาณวันเสาร์อาทิตย์นะผมมันจะติดมันจะติดวันหยุดเขานะครับผมเนาะก็ให้แชทเข้าไปในประมาณวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะไวกว่าประมาณสามวัน YouTube รับเรื่องนะครับผมแชทเข้าไปสามอีเมลอีเมลสองอีเมลเนี้ยคือไม่เขาไม่เขาไม่รับนะเพราะ งานเขาเยอะ มาอีเมลที่สามเนี่ยเขารับนะครับผม รับเนี่ยมันจะดูยังไงนะผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้นะครับว่า ทาง YouTube เนี่ยรับเรื่องอุทธรณ์แล้วตามจริงเนี่ยปกติแล้วเนี่ยทาง YouTube เนี่ยเขาจะรับเรื่องอุทธรณ์ได้ครั้งเดียวนะครับผมเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำผิดกฎอะไรเรามั่นใจว่าเราเราไม่ได้ทำผิดกฎอะไรแล้วก็ ส่งอุทธรณ์เข้าไปนะครับผมก็ได้ช่องกลับคืนมาในวันที่ประมาณวันที่หกที่เจ็ดแหละประมาณนั้นนะครับ โอเคนะผมก็มาถึงประเด็นที่ห้านะครับประเด็นที่ห้านี้ผมจะคุยเกี่ยวกับเรื่องรหัสผ่านของทาง Gmail นะผมที่ทุกคนทำการสมัคร YouTube อะไรก็แล้วแต่นะครับผมจะไม่จำเป็นเกี่ยวกับช่อง YouTube ก็ได้อย่างเหมือนกันหมดคล้ายๆกันหมดนะครับผมแต่ทาง YouTube เนี่ยจะมีระบบกันสองชั้นก็คือ สอง เอฟ เอ นะครับผมการตั้งรหัสผ่านสองชั้นมันก็มีข้อดีนะครับผมแต่สำหรับผมแล้ว แทบจะไม่ใช่ช่วยอะไรเลยนะครับแต่ก็ตั้งไว้มันก็ดีนะครับผมผมก็แนะนำเนาะให้ตั้งรหัสผ่าน สอง เอฟ เอ ไว้นะครับผมเพื่อความปลอดภัยในการปกป้องบัญชีของเราเองแล้วก็เพื่อง่ายต่อการเข้าช่องเอาจริงแหละคือช่องผมเนี่ยก็ตั้งสอง สองชั้นไว้รหัสผ่านเนาะแต่ก็คือโดนแฮกเกอร์เนี่ยทำการแฮ็กแล้วก็ปิดรหัสผ่านได้นะครับผมก็คือแบบว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผมถึงโดนแฮ็กได้นะครับผมก็ฝากระวังไว้ตรงนี้นะว่าช่อง YouTube ของเราเนี่ยก็สามารถโดนแฮ็กได้ทั้งๆที่เราการตั้งระบบรหัสผ่านสองชั้นนะครับผมฝากไว้ตรงนี้นะครับ โอเคนะผมก็มาประเด็นสุดท้ายของช่องนอส องศาหงายที่โดนแฮ็กเนาะก็คือประเด็นเนี้ยผมอยากจะฝากถึงน้องๆนะคนที่ทำ YouTube แล้วก็ไม่ได้ทำ YouTube ก็ดีนะนะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับทำเพจทำ Facebook อะไรก็ดีนะครับผมนะครับการปกป้องบัญชีเป็นสิ่งสำคัญนะผมนะอย่าบอกรหัสกับใครง่ายๆนะครับผมเป็นคนที่ไว้ใจก็เหอะแล้วก็คนที่ไม่ไว้ใจก็เหอะนะครับผมนะครับรหัสเป็นเรื่อง ส่วนตัวนะครับผมอย่าบอกใคร แล้วก็อย่าให้ใครออกไปง่ายๆนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะช่องของเราก็เราก็รักแหละนะครับผมเข้าใจทุกคนนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่โดนแฮ็กแล้วก็ไม่ได้กลับคืนมานะครับผมก็ถ้าใครมีข้อสงสัยที่เพิ่มเติมเนาะก็สามารถมาคอมเมนต์ในช่องนอส องศาหงายไว้ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับผมเกี่ยวกับการโดนแฮ็กอะไรอย่างนี้ผมก็อาจจะมาตอบให้ข้อมูลความรู้ได้นะผมโอเคนะถ้าชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะผมกดกระดิ่งไปที่หมดแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเฟซของผมด้วยนะครับช่องเฟซของผมก็ชื่อ Thanayu Hirunrat นะผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ใต้คลิปแล้วก็ใต้ลิงก์ description ไว้ด้วยนะผมโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับสวัสดีครับ